นานๆเป็นอันตรายกับเบคอนไทม์มากนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าตัวของดอเรียเนี่ยตอนอยู่ Echoing Wave มันผลัก <laughs> นะครับ โอ้โหคือไม่ต้องออกอ่ะถ้ายืนอยู่ตรงน้ำอ่ะคือเมื่อกี้คือเดฟเซนนี่คือแบบโดนโดดจุ่มน้ำอ่ะ
ว่ายน้ำ
โดดจุ่มน้ำไปเลย โอ้แล้วได้โอกาสในการคุมเกมอยู่ฮะ
ไอ้ป๊อตโปนี่โซนกว้างมากอยู่แล้วครับ สองตัวละครนี้
น้ำใจพระแม่เผื่อแผ่ไพศาลครับผม พระแม่บาลี
ดูสิครับ
เดี๋ยว combo บอ
อลังการจริงๆ
combo double บาลี
สายน้ำไม่ไหลย้อนกลับ
เนี่ยเอาไปบอมบนเคลมแน่นอนครับได้แน่ๆครับทารอน ไหลเลยครับ
ใช่ครับ
ไปฮะโอ้โหแล้วบีบครับบีบครับแล้วส่งไป้
ไปแล วไวพิซันขังซื้อ
หุบก่อน
skill ได้แล้วข้างหลังโซน
โอ้ยวอลเตอร์เฮ้ย
เฮ้ยแต่สวนได้เลยพิซซ่าแล้ว snipe กลางมาแต่กดทางไลท์หลบออกมาได้
อุ้ย แต่คุณจะเจอดอเรีย รีอันติรอบที่สองครับ
แล้วบีบอสอุ้ยแต่เซอ่ะเป็นทีมเซได้เลดบาร์ไปครับแล้วตรงนี้นาจุ่มไปแดนฟอร์เบิร์ฟสวนกลับมาแล้วแปะอัดใส่บีบอสไปหายไปเลยครับโอ้โห
เฮ้ยหายเลยโอ้ fighter เล่นนานลำบากมากเลยครับ
ใช่ครับ
โอ้เซฟิล่า ulti 2ทีหัวจะปวด
ไม่ง่ายครับไม่ง่าย แล้วดูมันโอ้โห
เนี่ยลาลาลา
แล้วอ้าวแต่ลึกมาแบบนี้ยังกดได้แล้วด้านข้าง
เฮ้ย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 รอบสอง
NTC เข้ามาไล่ใส่คิมเซนเซหายไปแล้วครับมาร์กี้ยืนเฉียงครับอยู่ไอ้บอลโป
คิวเซ
NTC ยืนแล้วโดนโป๊กไปด้วยอีเลสดาเมจนี้ต้องขึ้นมาบางหน่อยครับดีฟ็อกเซน
โอ้ยโย ทารอนเอาหนักมากพี่เสก7 นาทีกว่า 4,000 โกครับคุณผู้ชม
มาดุจริงๆครับ
นี่เขาเน้นไวกันจริง
ใช่ครับ
<laughs> ใครไวมาก่อนเลยพี่ชาย โอ้โห เหตุเกิดจากตรงบูเลยแล้วมาต่อตรงยูนี่เลยฮะ
แล้วอ้าวงัดมาแล้วพยายามจะโชว์ต่อดีฟ็อกเซนหายแล้วดึงตัวเองเข้ามาพยายามจะกันให้ยังไทยออฟไลน์อยู่แทงไปแล้วมีแข็งอยู่ครับแล้วมาร์กี้เอาตัวเองออกมาได้ไอบอสโปรเจกต์เหมือนกันแล้วดึงได้ไหมไม่มีดึงแล้วสไลด์มาไม่โดน
ได้ดอเรีย โยกโยก โยก โอ้ยหุบต่อด้วย
ไวพิซันขังต้องหลบมาลูกยังดิ้นได้ครับเอ็นซี
แล้วจะเอาต่อเนี่ยเห็นโลครับเห็นโลอยากได้ต่อไหมหรือจะพอแค่นี้เหมือนจะพอแค่นี้ครับ
ต้องพอก่อนครับ
ไปต่อหรือพอแค่นี้ตอนนี้พอก่อน โอ้แต่เห็นถึงความอึดอัดของเหล่า fighter ทั้งหลายเมื่อเจอ2วาลีครับ
ครับ
มันถ้าไม่ได้เปิดทันทีเลยก็จะแย่นะครับเมื่อกี้ก็คือน่าจะถูกแล้วแหละคือจะเอาต้องเอาอ่ะจะใส่ก็ต้องใส่นะจะยืนมองไม่ได้ครับ เดี๋ยวป้าหมอมันกัด โอ้แล้วอย่างที่เห็นครับพอ fighter เยอะๆพี่เสกบวกวันเดอร์นะ
ใช่ครับ
วันเดอร์มันมีพลังในการต่อสู้กับพวกตีประชิดพวก fighter กันเองเก่งมากๆนะครับ
ใช่ครับ
คุณเรียงคิวกันมาเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณ low กันเมื่อไหร่เนี่ยคุณโดนเชือกคุณไม่ได้ออกอีก
เมื่อกี้นี้ต้องชมว่าเต่าเอ็กเองก็เบรกตัวของดีฟ็อกเซนได้ดีนะครับ
วุ่นเลย ครับ
การเงินยังห่างอยู่ 5,000 ครับ
โอ้โหแล้ว
คู่นี้มันจะเดินต่อเนื่องครับ
เวลาใครเขาคุมเนี่ยก็โอ้โหคุมกันโหดเหลือเกินนะ อ่ะ มาอะ
เนี่ยครับแล้วขึ้นไปรับ
วางบ่อ
damage ดีเลสอยู่ก็ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่แต่ว่าเล่น tower มาอีก tower หนึ่งครับต้องให้ประโปโซนนะครับด้วยวอลเตอร์นะครับ
ลำบากจริง แล้วอย่าลืมว่าดอเรียมีตัว skill อย่าง Mermaid Lagoon นะครับ มันเล่นสงครามได้ระยะยาว ก็ยืนไปอาจจะไม่ได้ฉ่ำฮิวแต่ว่าก็เรื่อยๆครับ
ก็ต่อเนื่องอยู่ครับเนี่ยครับ
ใช่เรื่อยๆครับบวกกับเซฟิล่าด้วยไง <laughs> ก็ส่งกันไปส่งกันกลับไปอะไรฮิวอะ
สดชื่นกันเหลือเกินครับ
สดยืนเล่นกันไม่หยุดเลย มัน feel เดียวกันกับเนี้ยคุณผู้ชม
เฮเลนมันก้า
เฮเลนกาใช่ใช่ใช่มัน feel ได้เลยครับ
เป็นนักว่ายน้ำ
combo นะมันบาลี ฝันร้าย fighter ครับ
ครับ
แล้วหยิบมาถูกเกมไหมนะ เพราะโหเบคอนไทม์ fighter เยอะ
อู้แต่โป๊กแรงอยู่นะ
ได้
ได้ object มาครับ
เป่าไว้
ไม่โดน poke บ่อยๆก็ไม่ใช่เรื่องดีแล้วเดินสูงๆนี่ถ้าเขาเห็นตำแหน่งหมดแล้วเขาเซอร์ไพรส์ได้นะครับเบลดัม
ครับ
ตัวเบคอนไทม์เขารอกันอยู่ครับ
คือมันก็ทำลำบากจัดอะผมว่าจะเปิดเองก็ไม่ง่ายแล้วนะตอนนี้อาจจะต้องรอให้เขามาเล่นเองแล้วสวนนะครับ
10 นาทีของเกมครับตรงนี้จะ พยายามถอด tower ด้านนอกให้หมดก่อนครับ Talon
เนี่ย
เบคอนไทม์ต้องรอจังหวะให้ Talon เล่นหลุดตำแหน่งนะครับ
ครับต้องให้มันเล่นเยอะนะ
แต่โดน poke ไปเรื่อยเหมือนกันครับพี่ป๊อก
แต่พอไอ้คนเล่นเยอะมันเป็นเซฟิล่าแล้ว
โดน2 นัด
มันก็หงุดหงิดอยู่นะพอเป็นเซฟิล่ามีแท็บไลฟ์2 รอบอะ
ไม่ได้ regen แรงเร็วขนาดนั้นก็ต้องค่อยๆครับ
ก็ค่อยๆนวดนะ
ด้านของ การนวดนะครับ
โอ้โหแล้วบีบจัดเลยครับ
เนี่ยครับเอาไอ้บอลโปรับมั่งบีฟอกรับมั่งดีภูมิก็
เนี่ยแล้วมันก็เหี่ยวแล้วมันก็เหี่ยว โอ้ย
รีบไปแต่ว่าบิสาดสวนมาแล้วแปะยัดหน้าคิเมนเซไปก่อนครับแล้วโดนแช่ไว้ในขณะที่หลังเบสเลตออฟเซปชั่นแล้วโดนขัง
แบ่งกัน อุ้ยคิวเซ ต่อเอ็กเจ็บมาก
NDC เข้าไปเบรกให้เต่าเอ็กยังรอดอยู่ครับแล้วไอ้บอลโปแล้วมาตรงนี้ไปต่อต้องถอยออกไปก่อนแล้วอันติลั่นมาใส่มาร์กี้หน้าบ้านแบบนี้มาร์กี้ยังเอาลากขับตัวเองเข้าบอลไม่ได้แต่ตีบ้าน
อุ้ยจรวด เจ็บจับท่อ เจ็บมาก 10 นาทีอีกแล้ว
จบเกมที่10 นาที 50 วิครับเปิดทางด้านของ Talon ตีเสมอเป็น2-2ครับ
เป็นเกม10 นาทีอีกแล้วคุณผู้ชมครับ โอ้โห3 เกมที่ผ่านมาไม่เจอหน้า <laughs> กอสเลเยอร์เลยครับ
โอ้โห
ตีเสมอเป็น2-2ครับ โอ้โหเราใช้กันว่าหยิบมาถูกเกมสุดๆครับ
ครับ
ดอเรียเซฟิล่าครับ
ทำได้ดีในแผนตัวเองครับ
โอ้แล้วตัวโป๊กด้านหลังคือพูดตรงๆไม่ได้เล่นครับตัวโป๊กกลายเป็นอำนาจลดลง1นะครับอย่างที่2คือเตี่ยวเซียนเนี่ย damage ถามว่ามีไหมมีแต่มันจ่ายยากครับเพราะว่าโดนไอตัวด้านหลังนี่มันเล่นสบายเพราะไอข้างหน้ามันเล่นได้เรื่อยๆไง
ครับ
นะครับทั้งเซฟิล่าทั้งดอเรียเนี่ยมันเล่นไม่หยุด